อ๋อ อันนี้คือ ตู้สติกเกอร์ที่คัลแลนมาถ่ายนะ เก็บมาฝาก อ่า น่ารัก อ่า อันนั้นที่คัลแลน ที่คัลแลนขึ้นไปถ่ายรูป โอเค สวยเลย เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น หรือว่าเราจะถ่ายรูปด้วย เป็น feel feel ไง เป็น feel feel อ่า อันนี้คือที่ที่แสงเข้าแล้วมัน จะถ่ายรูปสวยมาก โอ้ my god สวัสดีสวีดัตทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Walk Day กับก๊อฟคุงอีกแล้วนะครับผม ไม่มีใครปรบมือปรบมือให้ตัวเอง วันนี้เรามาอยู่กันที่ถนนทรงวาดนะครับ ถนนทรงวาดนี่ก็เป็นถนนชุมชนเก่าย่านคนจีนนะฮะ ก็คือว่าแบบว่า feel คนจีนเลยแหละ ตอนนี้ยิ่งจะใกล้ช่วงเทศกาล ตรุษจีนแล้วนะครับ เริ่ม ลอยโคมกันแล้ว เอาให้ดู นี่ เริ่มแขวนโคมแขวนอะไรกันแล้ว อ่ะ เดี๋ยวนี้เรามาเดินถนนทรงวาดกันนะครับ เราอยู่ที่ถนนทรงวาดนะตอนนี้ อยู่ที่ต้นซอยเลยนะ แต่เราจะเดินจากต้นซอยอ่ะ ไปข้างในนู่น ในซอยลึกๆเลย เรามาดูกันว่าข้างในซอยจะมีอะไรกิน หรือว่าเราอยากกินอะไร หรือว่าจะมีอะไรให้เรากิน หรือเปล่า เพราะตอนนี้ประมาณสี่โมงจะห้าโมงแล้ว สี่โมงครึ่งแล้วตอนนี้ ไปดูกันเลย let's go เป็น feel เห็ดหอมเห็ดหูหนู ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงทำทางนะครับ ทุกคนทำให้มันดีขึ้น ปรับปรุงให้มันดีขึ้น เราก็จะได้เดินถนนดีๆใช่ไหมฮะ นักท่องเที่ยวนี่คาดว่าน่าจะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะว่าคนไทย ที่มองๆไปคนไทยไม่ค่อยมีนะ เออ นักท่องเที่ยวเยอะอยู่ อ่ะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในซอยแล้ว ไปดูกันว่าเรามี อะไรกินไหม อุ้ยซอยอะไรอะเอ่ย อยากไปซอยนั้นจัง ข้ามไปไหม ที่ถ่ายรูปเหรอ อะไร มันคืออะไร มันคืออะไรกันทุกคน แต่ตอนนี้รถเยอะมาก ยังไง อาร์มเป็น feel ที่ถ่ายรูปเช็คอินหรือเปล่า เฮ้ย มีมนุษย์ต่างดาวด้วยทุกคน ให้ดูปาแรม ซูมปะวะ นี่มนุษย์ต่างดาว ผู้คนก็มาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันนะ โอเค น่าจะเป็นแค่จุดเช็คอิน แล้วก็ถ่ายรูปของวัยรุ่นกันนะ เราก็แก่แล้วละ คงจะไม่ได้ถ่ายอะไร ดูร้านนี้สวยมาก โอเคเดี๋ยวเดินไปดูข้างในกันว่าเจอหรือเปล่า จะกินก๋วยเตี๋ยวนะตอนนี้ อยากกินก๋วยเตี๋ยวแบบร้อนๆนะ เฮ้ยแต่นี่สวยจัง สวยไปดูปัง สวยมาก เป็นร้านแบบ ชิคๆอะเนาะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินต่อ ร้านก็น่ารักน่ารักนะ feel นี้ โอ้โห เราไม่มีทางหลบหน้านักท่องเที่ยวได้เลยนะ เพราะว่า ไม่รู้จะหลบทางไหนอะ อ่า เป็น feel feel นี้นี่เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับทุกคน กาชงดีพาร์คเมนต์เป็น feel เสื้อผ้าเป็น feel แบบว่าของกระเป๋าที่ประดับที่ระลึกอะไรเงี้ย นี่ตรงถนนมังกรนะ ตรงนั้นน่าจะเป็นที่ดูพระอาทิตย์ตกเหรอ เราลองเดินเข้าไปไหม มันเป็นที่อะไร มันเป็นที่ น่าจะเป็นที่ติดริมน้ำแล้วคนก็จะมาถ่ายรูปกันนะทุกคน เฮ้ย โอเค มัน work มันสวย ก็ต่อแถวทำอะไรกันนะ เอาดีๆ เอาไปที่จอดรถ แล้ววิวเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยามาก อ๋อ อุ้ย เห็นตึกเมือง เห็นอะไรเต็มไปหมดเลยอะ รู้แล้วทำไมคัลแลนถึงแสบตา ตอนที่ถ่าย โอ้ แสงพระอาทิตย์มันกระทบกับน้ำอ่ะ มันเป็นเหมือนแสงพระอาทิตย์กระทบกับกระจกอ่ะ แล้วมันเข้ามา ให้ดู สวยมาก เฮ้ย แล้วก็จะเป็นแม่น้ำยาวไปสุดนู่นเลยนะ เห็นตึกมหานครด้วย ตรงนู้น โอเค ตอนนี้ถ่ายย้อนแสงหน้าผมมืด เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อน น่าจะได้สัก ไหว้พระพรหมก่อน เป็นสิริมงคล เฮ้ย สวยนะ ว่าไม่ได้ อันนั้นน่าจะเป็นร้านอะไร น่าจะเป็นร้านคาเฟ่อะไรชิคๆสักอย่าง เดี๋ยวให้ดู ปัง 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 ตึกมหานครนะครับทุกคน สวยมาก ถ้าเราถ่ายรูปล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราถ่ายรูปดีกว่า ฉันจะบ้ามากนะทุกคน โอ้โห ที่จอดรถเยอะมาก แล้วเราเดินมาถึงซอยวัดซอยอะไรแล้ว คือมันเลิศมาก เลิศอยู่นะ ให้ดู อันนี้คือกลางซอย ยังไม่รู้ว่ายังไม่ถึงกลางซอยวะ เลิศอยู่นะ เลิศอยู่แปลว่าไม่ เขาทำทางทำอะไรไปด้วยนะทุกคน ดู feel อ่ะ ตอนนี้เราเดินมาเจอ community ที่คนไทย หรือชาวต่างชาติต้องมาถ่ายรูปหรือว่าเช็คอินด้วยนะครับ ก็คือนี่เลย อ่า ประตูตรงนี้ feel นี้ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปกัน เออ ว่าจะมีอะไรนะ เฮ้ย น่ารัก สวยนะ สวยสวย อ๋อ อ๋อ อันนี้คือตู้สติกเกอร์ที่คาเรนมาถ่ายนะ เก็บมาฝาก อ่า สติกเกอร์บูธนะ ตรงนั้นน่าจะเป็นที่คาเรนขึ้นไปถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ตก ที่ให้จูดี้ถ่ายให้นะ โอเคเดี๋ยวลองดู เอ้ย สวยนะเนี่ย โอ้ย คือตอนเนี้ยหลบไม่ได้เลย อยู่ในเนี้ย ชาวต่างชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก คนจีน อังกฤษ รัสเซีย ไต้หวัน คือแบบเวอร์มาก ถ่ายติดหน้าใครก็ขอโทษด้วยนะครับ feel เลยอะ เฮ้ย สวย อ๋อ อันนี้คือที่ที่แสงเข้าแล้วมันจะถ่ายรูปสวยมาก โอ้ my god อึ๊บ อ่า อันนั้นที่คาเรน ที่คาเรนขึ้นไปถ่ายรูป โอเค สวยเลย เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น ที่เราถ่ายมาเห็นตรงนี้ โอเค สวยนะ น่ารัก หรือว่าเราจะถ่ายรูปด้วย เป็น feel feel ไง เป็น feel feel อ่า จะมีอะไรให้ฉันกินไหม ปูหลงเปา อยากกินนะ เอ้ยกินร้านนี้ก็ได้นะ อันนี้เห็นพี่มาจุมารีวิวนะฮะ น่าจะอร่อย
รับอะไรคะ
เอาซาลาเปาครับ เอามีไส้อะไรบ้างครับ
สั่งได้เลยค่ะ มีทุกไส้ค่ะ
เอาหมูสะเอา อุ้ย เอาหมูสับไข่เค็มครับ หมูแดงครับ คัสตาร์ดครับ เอาแค่นี้ก่อนครับ
ห้าสิบหกบาทค่ะ
พี่มีใครสั่งข้าวป่ะครับ
เฮียสั่งข้าวไว้หรือเปล่า เขาจ่ายยังคะ
ผมผมไม่รู้ว่า
เอามาได้เลยค่ะ
ผมไม่รู้ว่า ชื่ออะไรอะครับ
อภินัทเหรอ คนรับคืออะไรจ๊ะ
นัดครับ ใช่ป่ะครับ
ที่มีบาทหนึ่งไหมคะ
ไม่มีเลยครับ ไม่เป็นไรก็ได้ครับ
มีสามบาท
อ่ะครับผมไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ กูหลงเปา เป็น feel feel หมูสับไข่เค็มอร่อยมาก เดี๋ยวเราควรวนไปกินวนไปกินก๋วยเตี๋ยว นี่หมูแดง เวอร์มาก อืม หมูแดงหอมพริกไทย หอมหมูแดง อร่อย นี่เป็นครีม สูตรแต้จิ๋วอายุกว่าร้อยปีนะ อืม ครีมหอม หวาน อืม อร่อยอ่ะ ชิมอร่อย ตอนนี้เราเดินมาสุดซอยแล้วนะทุกคน ตอนนี้คือสุดซอยถนนทรงวาดนะ แล้วทางนี้ก็จะแยกไปไหนก็ไม่รู้ แต่รู้แต่ว่าสุดแล้ว ข้างนี้ก็จะเป็นวัด ไม่รู้เหมือนกันว่าวัดอะไร เพราะไม่ได้หาข้อมูลมา เฮ้ยแต่สวยนะเนี่ย เออ แล้วเราจะไปไหนกันต่อ นี่เรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะ ข้าวเราอยู่ไหน ข้าวเราอยู่ไหน เออ มีที่เห็นก็คือ ข้าวขาหมูกับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา แต่มาเยาวราชแล้วก็ต้องก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาปะ หรือกินสองอย่างไปเลย จบ เอาไงดีทุกคน มันไม่มีอะไรกินแล้ว เพราะคือตอนนี้มันประมาณหกโมงแล้วนะ เขาก็เลยเก็บปิดแล้วมั้ง เฮ้ย เราเดินไปดูตรงนั้นก่อน อาจจะมี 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 อาจจะมีไม้ละห้าบาท หมูสะเต๊ะโอเค ไม่ใช่ เขาเก็บแล้ว <laughs> เราข้ามฝั่งนู้น ตุกตุกก็วิ่งวันแน่วันเลยนะ ซอยวานิดหนึ่ง เอ๊ะ ตรงนู้นเหมือนจะมีสตรีทฟู้ด ข้างในจะเป็นบ้านคนนะ ทุกคน ก็จะถ่ายรูปสวยแน่นอนเลยอะ เมื่อก่อนผมก็อยู่บ้านฟิลประมาณนี้แต่ว่าไม่ใช่ประตูเหล็กนะ มันจะเป็นประตูไม้แล้วก็เป็นพับ เป็นบานพับบานพับ เมื่อก่อนผมอยู่ที่ชลบุรีจะเป็น น่าจะเป็นย่านคนจีนเหมือนกัน ก็จะไม่มีอะไรกิน เราเดินออกไปฝั่งนู้นดีกว่า เราเดินไปฝั่งเดิม แล้วเราจะเลี้ยวซ้าย แล้วเราจะดูกันว่า มันจะมีอะไรให้เรากินไหม มีอะไรจะบอก ของกินเยอะมาก เลี้ยว เลี้ยวมาถูกที่มาก มิชลินประมาณ สิบแปด ปีซ้อน ฮัลโหล ร้านอะไรเนี่ย ริมเหล่าโง่ ลูกชิ้นปลากระโดดได้ เป็นไง ดูมิชลินด้วย สิบแปด ปีซ้อนเวอร์ ตาย ตรงนู้นก็ โอ้โห คนเต็มเลย ไอ้บ้าเอ้ย อันนี้คือที่นั่งของร้านนี้ ไอ้บ้าเอ้ย ก็ต้องแล้วป่ะ แต่รอคิวนะ ก็ต้องแล้วป่ะ ลองดู ลองเข้าไปสั่งกันดู แล้วดูคิว โอเค รู้วิธีการแก้ปัญหาแล้ว คนเยอะมาก งั้นเราจะสั่งกลับบ้าน <laughs> เพราะอันนี้มันก็หกโมงจะยี่สิบนาทีแล้วก็เดี๋ยวสั่งกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปกินที่บ้าน จบ จบเลยอันเนี้ย คนเยอะมากจริง ก็เย็นๆแล้วนะทุกคน ดูบรรยากาศ เย็นละ สวัสดีครับ สั่งกลับบ้านได้ไหมครับ
ได้นะคะ นะคะ เดี๋ยวไปส่งให้ก๋วยเตี๋ยวกระเพาะปลาสั่งได้หมดเลยค่ะ
อ่าก๋วยเตี๋ยวเส้น
อาเฮียรับหน่อย
มีขาวครับ เอาเส้น เอาเส้นเล็กครับ อ่าน้ำครับ อันหนึ่งครับ
ขอปลาด้วยไหมคะ
อ่ากระเพาะปลาด้วยครับผม
กระเพาะปลา
โอเค
ไปไป
อ่ากลับบ้านครับ เพราะถ้าผมรอผมผมรอไม่ได้ ผมใจร้อน <laughs> อยากได้ฟุต เพราะว่าเราซื้อมาแล้วตรงนี้ แต่อยากได้ฟุตนะครับปังเขาให้ บะหมี่น่าจะเป็นเมนูที่ขายดีนะแต่ผมกินเส้นเล็กว่ะ แต่ผมเลือกเส้นเล็กผิด แต่ผมเลือกเส้นผิด ยังไงทุกคนบะหมี่อีกไหมล่ะ จัดอีกห่อหนึ่งไหม กลับเถอะทุกคน ได้แล้วทะแดม ร้อนมาก เดินขาลากมาก แต่ว่าเส้นมันไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะถนน แต่มันก็โอเคแหละ เออ ไม่เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราก็จะไปรถแล้วเราก็จะกลับเลยนะทุกคน เจอกันที่ห้องนะ เดี๋ยวไปรีวิวที่ห้องนะอาหาร โอเค อ่ะ มาแล้วครับทุกคนทั้งสองอย่าง อันนี้เส้นเล็กนะ เส้นเล็กลูกชิ้นปลา สั่งไอเฮียแบบว่ากลับบ้าน เส้นก็จะรู้เนาะ แต่เขาคลุกกระเทียมมาให้อย่างดีนะ แต่ว่าเราเดินทางกลับมา น่าจะช้าไปหน่อย เพราะว่าเรามัวแต่เดินเล่นเยาวราชอยู่นะ ลูกชิ้นก็ได้เยอะเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โห เรานี้ได้หกนะ ว้าว อันนี้น่าจะแหขึ้นนะ เฮ้ย นี่ชอบ ชอบอันนี้ น้ำเขาก็จะเป็นน้ำใสนะทุกคน น้ำใสแบบ แบบจีนๆนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้ำแบบเชงเชงหน่อยอ่ะ น้ำแบบว่าคนจีนเขาชอบกินแบบนี้นะ โอเค ตัดภาพมาที่กระเพาะปลา กระเพาะปลาคือแบบ กระเพาะปลาชิ้นใหญ่มาก แล้วไก่ แล้วเลือด แล้วหอย อันนี้จะเป็นหอยนะ นางรมปะ ไม่ใช่หอยอะไรอ่ะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ได้ไก่ ได้ไก่ ได้ไข่ ได้ เอ่อ เลือด ก็โอเค อุ้ย แต่กระเพาะปลาก็ชิ้นใหญ่จริง โอเค เดี๋ยวชิมให้ดู โอเค เดี๋ยวมาชิมกระเพาะปลาให้ดูนะ อันแรกขอกระเพาะปลาก่อน กระเพาะปลา โอ้โห อันนี้ อันนี้คือยังไม่ได้ปรุงนะทุกคน อืม นัว เฮ้ย นัวเลยอะ น้ำซุปนัวมากเลยอะ นัวนัว เข้มเข้ม ข้นข้น แล้วก็ว่าปลากึดกึด ดีมาก อืม หอมเครื่องยาจีนๆหน่อยๆนะ อืม เลือดดี ไก่ไม่ต้องพูดถึงไก่ดีอยู่แล้ว อืม ไก่อร่อยอ่ะ นุ่ม หอม ไอ้ยาจีนอ่ะ มันหอมไปยังเนื้อไก่เลยนะ เนื้อไก่มันยังหอมยาจีนอ่ะทุกคน อืม จะไม่ปรุง เอาไว้ก่อน ขอลองนี่บ้าง น้ำก๋วยเตี๋ยวใสๆขาวๆ แบบนี้ที่คนจีนเขาเรียกว่าเชงเชงไง น้ำเชงเชง อืม แต่เฮียให้ลูกชิ้นมาเยอะมาก ขอชิมน้ำก่อนนะ <laughs> อาจจะไม่ถูกปากผม อืม ก็ลูกชิ้นปลาทุกคน ก็แต่ลูกชิ้นปลา อื้อหือ อู้ ลูกชิ้นปลาก็ไม่ธรรมดา เฮ้ย ลูกชิ้นปลาอร่อยมาก เฮ้ย เค็มอมหวาน อมนัว อมมีรสชาติ อมกึดกึด อมปลาแท้ๆ อมแบบ เป็นเนื้อปลา ไอ้บ้าเอ้ย ปลาเส้น ปลาเส้นคือแสงออกปากเลยอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย เส้นเล็กที่คลุกกระเทียมมา <laughs> เดี๋ยวมันหนีเข้าตา กินต้องระวังหน่อย อืม เส้นเล็กนุ่ม ไม่เละ ไม่เหนียว หนุบหนุบ นุ่มๆ ดีเลย เส้นเล็กดีเลย แต่ชอบลูกชิ้นปลามาก กัดให้ดู เด้งอ่ะ มันเด้ง อืม ถึงว่ามิชลินหกปีซ้อน หกปีหรือแปดปี ไม่ได้นับ น่าจะแปดหรือหกหรือแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น่าจะแปด น่าจะแปดปีซ้อน มิชลินแปดปีซ้อนนะครับทุกคน อร่อย สรุป สองตอนนี้ที่ได้มาจากถนนทรงวาด เยี่ยมยอด อร่อยมากครับ โอเค ทุกคน อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากพาไปตามคัลแลน อยากพาไปดูถนนใหม่ๆ ที่ผมยังไม่เคยไปนะ แล้วก็ได้ไปแล้วก็รู้สึกว่าฝรั่งเยอะดี คนนักท่องเที่ยวเยอะ ก็แสดงว่าประเทศไทยน่าจะมีอะไรที่ให้ท่องเที่ยวเยอะๆขึ้น รายได้จะได้เข้ามาในประเทศเยอะๆบ้าง เออ แล้วก็กับข้าวก็ราคาก็โอเคนะ ไม่ได้แพงมากเกินไป ราคานักท่องเที่ยวทั่วไป ซาลาเปาก็ลูกละ สิบสอง บาท ถึง สิบเจ็ด บาทเอง อย่างที่ผมกินซาลาเปา อ่าก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็สองเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ได้สองชาม น่าจะ หกสิบเจ็ดสิบ ประมาณประมาณนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปเที่ยวในประเทศไทยให้รายได้กระจายด้วยนะ โอเค ไว้เจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ไปก่อนแล้ว ฝากครับกดไลค์กดแชร์ YouTube ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย